I like to eat, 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 eat.
มีวันดีๆที่ฉันมีเธอ ดีมันดีที่มีเธอแค่สอง
หนุ่มหล่อ cute boy ที่จริงใจหล่อแบบพระเจ้าตั้งใจปั้น อิน สาริน นักแสดงมากความสามารถที่ฝากผลงานการแสดงมาแล้วมากมายค่ะ damage แรงขึ้นแท่นหนุ่มหล่อในฝันของใครหลายๆคน และยังเป็นถึงเจ้าของธุรกิจร้านขนมชื่อดังอีกด้วย
ถ้าน้องไม่ชอบกระเทียมอ่ะ พี่ให้หอมเอาไหม
อิน สาริน ดลเกียรติ นักแสดงหนุ่มหล่อหน้าใสที่หล่อแบบบาดใจ เกาหลีเกาใจสุดๆ นาทีนี้เนี่ยน่ารักจนต้านไว้ไม่ไหวแล้วค่ะ ยิ้มที damage แรงจนตายอย่างสงบเลยทีเดียว อิน สาริน หนุ่มจุฬา cute boy สุดหล่อที่ไม่ได้แค่หล่อและน่ารักอย่างเดียว แต่ความสามารถยังล้นเหลืออีกด้วย อินเนี่ยเริ่มเข้าวงการด้วยการถูกชักชวนจากรุ่นพี่ และมีผลงานเรื่องแรกในฐานะนักแสดงในเรื่องดวงใจในไฟหนาว และมีผลงานสร้างชื่อในซีรีส์ลูกผู้ชาย ตอนภูผากับบทบาทสู้ชีวิตที่อินเนี่ยเล่นได้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ และยังเป็นที่รู้จักมากขึ้นกับบทพอเพิ่มในละครทองเอกหมอยาท่าฉลง และเล่นละครฝากผลงานต่างๆ มาให้เราดูอยู่เรื่อยๆค่ะ
อย่านอนตื่นสาย
อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา
หลังจากนั้นก็ทำเอาสาววายเนี่ยแทบตายกันหมดค่ะ เมื่อหนุ่มอินของเราเนี่ยมารับบทในซีรีส์วายสุดฮอตอย่างคุณหมีปาฏิหาริย์ที่บอกเลยว่าเคมีเคใจมันได้มาก แถมหนุ่มอินของเราเนี่ยยังเล่นเป็นน้องหมีที่ character ได้สุดๆ นุบนิบมากค่ะ แถมฉากดราม่าก็คือทิชชู่หมดบ้านเลยทีเดียว น้ำตาแตกกันทั่วหน้าเลย ใครยังไม่เคยดูเนี่ยต้องไปตามแล้วนะคะ
คอยอยู่ข้างพี่นัทเองนะฮะ
จะรอวันที่เธอรู้ใจ
นอกจากการเป็นนักแสดงแล้วยังเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆอีกด้วยค่ะ ทั้งทำแบรนด์เครื่องประดับตั้งแต่ยังเรียนอยู่ และยังมีร้านอาหารที่บอกเลยว่าน่า eat มากๆค่ะ อย่างล่าสุดก็ทำเอาเป็นกระแสทั่วโซเชียลสำหรับชีสทาร์ตของร้าน Holiday Plus ที่อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยพากันถ่ายคลิปลงโซเชียลจนทำเอาคนแห่ตามไปลองชิมกันเต็มไปหมดเลยค่ะ หรือแม้กระทั่งร้านเฮหมูกระทะที่ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านหมูกระทะแบบติดแกรมสุดๆ ร้านตกแต่ง feel คาเฟ่เวอร์ทำเอาการกินหมูกระทะของเราเปลี่ยนไปเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยเลยทีเดียว แต่พูดแล้วเนี่ยแอดก็หิวเลยค่ะ ขอไปต่อคิวซื้อชีสทาร์ตก่อนนะคะทุกคน และล่าสุดหลังจากหมดสัญญาจากต้นสังกัดเดิม ก็มีซีรีส์ใหม่ที่ขโมยหัวใจสาววายไปจนหมด กับบทบาทหมอวันดี ในซีรีส์สุดฮิตอย่างวันดีวิทยา ที่เพิ่งจบไปเร็วๆนี้ค่ะ ที่แฟนๆเนี่ยต่างรอคอยคู่นี้มานานค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มอินสาริน และหนุ่มเกสพลที่เคมีเคใจเนี่ยมันได้มากมาตั้งแต่เป็นจุฬา cute boy ที่ตอนนี้เนี่ยได้โคจรมาคู่กันแล้วค่ะทำเอาแฟนๆเนี่ยฟินจิ้นจิกหมอนกันไปหมด กับพล็อตเรื่องคุณหมอหน้าหวาน กับนักมวยสุดเท่คือได้เวอร์โมเมนต์โมใจและฉากต่างๆในซีรีส์คือดีสุดๆ ใครที่ได้ดูเนี่ยต้องตกหลุมรักหนุ่มหน้าหวานที่ชื่ออินสาลินแน่นอนค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะว่ากูรู้สึกยังไงกับยักษ์ กูรู้แค่ว่ายักษ์คือคนเดียวนะเว้ยที่ทำให้กูสบายใจได้
แอดต้องบอกเลยนะคะว่าหนุ่มอินของเราเนี่ยเก่งมากๆเลยจริงๆค่ะ ไม่ได้มีดีแค่ความหล่อและความน่ารักอย่างเดียว แต่เก่งทั้งแสดงและใน part ธุรกิจเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่า damage แรงจนตกแฟนๆเข้าด้อมได้มากมายเลยจ้า และยังมี character ที่น่ารักสดใส หรือจะเป็น look พี่อินสุดเท่ก็ไม่ติดเลยจ้าแซ่บพริกยกสวนเลย สมแล้วค่ะ ที่เป็นหนุ่มหล่อที่ใครๆก็หลงรัก